วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ วิธี ต่อท่อ1นิ้ว ใส่โอ่งแดงนะครับโอ่งตุ่มน้ำขนาดใหญ่ หรือทางภาคอีสานบ้านผมเรียกโอ่งแดงครับ โอ่งแดงใหญ่ นี่มันจะพอดีกันเลยนะครับนี่ ถ้าเราเจาะเอาตัวนี้ออก ก็จะใส่ท่อ1นิ้วเข้าไปได้ครับ วิธีง่ายๆเลยครับ นี่ปกติมันจะใช้ ขันเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ ขันเข้าไปอย่างนี้ เป็น4หุนครับ มันเล็กครับน้ำไหลช้า จากต้องการใส่1นิ้ว ใส่ท่อ1นิ้วเข้าไปเลยครับ เพื่อน้ำจะได้ไหลแรงครับ การเจาะก็ใช้ สว่านไร้สายครับ ยี่ห้อใดก็ได้กับ ดอกฮุนซอ ขนาด32มิลลิเมตรครับดอกฮุนซอเจาะเหล็กเนี่ยครับ ผมก็เอามาเจาะตรงนี้ครับ เจาะเข้าไปเลย นี่ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่ เกลียว4หุนออกมาแล้วนะครับ นี่ได้รูใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ครับ ได้รูใหญ่แล้ว นี่ครับ ก็เกือบได้ครับฟิตพอดีครับ ฟิตพอดีก็ ใช้ตัวนี้นะควานนิดนึงครับ นี่ครับควานนิดนึง ตัวนี้ควานนิดนึงแล้วก็ นี่ครับจะได้ฟิตพอดีเลยครับเราต้อง ต่อเข้าไปครับเพื่อจะได้แน่นน้ำจะได้ไม่รั่วออก ก็เสร็จสิ้นกระบวนการครับผม ขอบคุณครับที่รับชม